วันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับ SQLite กันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่ง SQLite นะครับมันก็คือระบบจัดการฐานข้อมูลแบบฝังตัวนะครับ หรือว่าถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Embedded Database นั่นเองนะครับ SQLite นะครับจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ซึ่งถูกพัฒนาโดย Richard Hipp นะครับในปี สองพัน นะนะครับ ซึ่งตัว SQLite เนี่ยนะครับมันถูกออกแบบมาให้ทำงานได้โดยไม่ต้องใช้ Server แยกต่างหากนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากฐานข้อมูลแบบดั้งเดิมนะ อย่างเช่น MySQL หรือว่า PostgreSQL โดย SQLite นะครับจะเก็บข้อมูลทั้งหมดในไฟล์เดียว บนเครื่องที่ใช้งานแล้วก็สามารถฝังเข้าไปในแอปพลิเคชันได้โดยตรงนะครับ ซึ่งจุดเด่นหลักๆของ SQLite นะครับก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ น้ำหนักเบาใช้ทรัพยากรน้อยเหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่มีข้อจำกัดนะครับ อย่างเช่นมือถือหรือว่า ไอ โอ ที นะครับ สอง ก็คือไม่ต้องตั้งค่า Server นะครับ สามารถที่จะทำงานได้ทันทีหลังจากติดตั้งในโปรแกรมนะครับ สาม ก็คือรองรับ เอส คิว แอล มาตรฐานนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง เอส คิว แอล ทั่วไปในการจัดการข้อมูลได้เลยนะครับ แล้วก็ สี่ ก็คือเป็น Open Source นะนะครับ ก็คือเราสามารถใช้งาน SQLite ได้ฟรีนะครับ ก็ถ้าพูดถึงความเหมาะสมในการใช้งาน SQLite เนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับแอปพลิเคชันขนาดเล็กถึงกลางนะครับ อย่างเช่นแอปพลิเคชันมือถือนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ขนาดเล็ก ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับระบบที่มีการใช้งานหนักนะครับ หรือว่าต้องการการประมวลผลพร้อมกันจำนวนมากนะครับ ก็คือ High Concurrency นั่นเองนะ ก็ SQLite นะครับจะมีข้อจำกัดในด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับฐานข้อมูลแบบ Server นะนะครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูตัวอย่างการใช้งาน SQLite ใน พี เอช พี กันนะครับ จริงๆก็ง่ายมากๆเลยนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยจริงๆผมจะไม่ได้พามาเขียนโค้ดให้ดูนะ ก็ผมได้เตรียมโค้ดไว้แล้ว แต่ว่าจะพาทุกคนมาดูตัวอย่างนะครับว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างไฟล์นะครับที่เป็นฐานข้อมูลขึ้นมาได้เลยนะในโปรเจกต์ของเรานะครับอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีโฟลเดอร์ ดี บี นะครับ แล้วก็ข้างในโฟลเดอร์ ดี บี เนี่ยผมจะมีฐานข้อมูลชื่อว่า users dot d b นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนจะใช้ SQLite เป็นฐานข้อมูลเนี่ย จริงๆ แนะนำไปติดตั้งอ่าเป็น extension ตัวนี้นะ ก็คือจะมีชื่อว่านี่ครับ SQLite Viewer นะครับผมอ่าพอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราสามารถที่จะดูข้อมูลในไฟล์ตัวนี้ได้นะครับ โอเคนะอ่ะทีนี้ครับก็เดี๋ยวเรามาสร้างไฟล์ต่างๆนะ อย่างเช่นการเชื่อมต่อฐานข้อมูลอ่านะครับ ซึ่งผมก็ได้เตรียมโค้ดไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะก๊อปโค้ดตรงนี้มาเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูการเชื่อมต่อตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยใช้เป็น พี เอช พี ที่ใช้เป็น พี ดี โอ นะนะครับ ก็ในการเชื่อมต่อเนี่ยทุกคนจะเห็นว่านี่ฮะ เราก็กำหนดนะครับเป็น SQLite นะครับ แล้วก็เข้าถึงโฟลเดอร์ ดี บี ตามด้วยไฟล์ฐานข้อมูลของเรานะครับ อ่า โอเคนะ จากนั้นด้านล่างตรงนี้ก็คือเราเนี่ยจะมีการสร้างตาราง users ถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะครับ แล้วก็จะมี field ตามนี้นะครับผม โอเคนะ อันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อเห็นไหมว่าง่ายนิดเดียวนะครับ โอเค อ่ะ ก็กดปิดไปนะครับ ทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูการสร้างระบบสมัครสมาชิกล็อกอินโดยการใช้ พี เอช พี ร่วมกับ SQLite นะ อ่ะ ตรงนี้ก็สร้างเป็นหน้าต่อไปนะ อ่า เป็น register นะครับ เดี๋ยวผม copy code มา อ่า นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปครับก็คือจะเป็นหน้า login นะครับ อ่า ก็เอาโค้ดมาวางนะครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้า dashboard นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้า logout นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน ทีนี้ผมจะมีนะครับในส่วนของ navigation bar นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะสร้างนะครับเป็นไฟล์อีกตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า nav dot P H P นะครับ โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการนะครับเอาโค้ดตรงนี้มา อ่า เอามาวางลงไปนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ index dot P H P นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะก๊อปโค้ดที่ผมเตรียมมานะครับ อ่า แล้วก็มีการ include นะครับ ในส่วนของ nav dot P H P เข้ามา โอเคนะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม อ่า ทีนี้มาดูที่หน้าเว็บนะ ผมจะ refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่า นี่ครับ เราก็จะได้หน้าตาตามนี้เลยนะครับ สามารถไปที่หน้า login หน้า register ได้นะครับ ก็เป็นหน้าเว็บง่ายๆนะนะครับ ทีนี้พามาดูฐานข้อมูลก่อน อ่า ตอนแรกเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเรายังไม่มีข้อมูลเห็นไหมนะครับ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะต้องมีการสมัครสมาชิกนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะมาที่ register นะ แล้วผมก็สมัครสมาชิกนะครับ เป็น Miler แล้วก็ password หนึ่ง สอง สาม register อ่า โอเคนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ฐานข้อมูลนะ มา refresh นะครับ นี่ทุกคนจะเห็นนะว่าตอนนี้ก็คือมีนะครับในส่วนของตาราง user มาแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มาดูตรงนี้นะนะครับ เห็นไหมพอผมคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่าจะมีข้อมูลตามนี้ มี ไอ ดี มี username password นะครับ แล้วก็วันที่สร้างข้อมูลตัวนี้นะครับ อ่า สามารถ expand ออกมาดูได้เห็นไหมนะครับ ก็จะมี field ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะ เห็นไหมว่าก็คือเป็นฐานข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ตัวเดียวเลยนะครับผม โอเคนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ลองมาล็อกอินเข้าไปดูนะ อ่า สมมุติว่าผมใส่ username แล้วก็ password มั่ว ก็ล็อกอินไม่ได้เห็นไหม เพราะว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะ ลองมาล็อกอินใหม่ปึ๊บ อ่า นี่ครับ เห็นไหมว่าพอใส่ข้อมูลถูกต้องก็สามารถที่จะล็อกอินเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดได้นะครับ โอเคนะ แล้วก็ล็อกเอาท์ออกได้นะครับ เนี่ย ก็จะเห็นว่าคือแบบใช้งานง่ายมากๆนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะว่า SQLite เนี่ยก็คือจะเหมาะสำหรับแอปพลิเคชันขนาดเล็กถึงกลางนะนะครับผมก็จริงๆเนี่ยถ้าถามว่าเราจะเอาไปใช้ในการทำเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับที่มีการเก็บข้อมูลทั่วๆไปเอออาจจะเป็นแบบเว็บบริษัทเว็บส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถใช้งานได้สบายๆนะครับผมซึ่งจะบอกว่าจริงๆเนี่ย SQLite นะครับก็ถูกใช้อย่างแพร่หลายมากๆนะในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเบาแล้วก็ใช้งานง่ายเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับผมว่าเราก็สามารถเอามาทำระบบเนี่ยเป็นระบบสมัครสมาชิกล็อกอินนะครับเอามาเก็บข้อมูล User ต่างๆได้นะครับผมเนี่ยก็ไม่ต้องมี Server แยกต่างหากเลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงว่าเมื่อไหร่ที่ไม่ควรใช้ SQLite นะนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับระบบที่มีผู้ใช้พร้อมกันเยอะนะครับอย่างเช่นเว็บแอปของบริษัทที่มีลูกค้าหรือว่าพนักงานหลายร้อยคนที่ใช้งานพร้อมกันนะครับสองก็คือข้อมูลขนาดใหญ่และก็ซับซ้อนนะอย่างเช่นระบบวิเคราะห์ข้อมูลที่ต้องการการประมวลผลข้อมูลหลายล้าน record แบบเรียลไทม์นะครับแล้วก็ข้อสามนะครับก็คือการต้องการความปลอดภัยสูงนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการการเข้ารหัสข้อมูลหรือว่าการจัดการสิทธิ์ของผู้ใช้ในระดับสูงเนี่ย SQLite อาจจะต้องพึ่งพาโซลูชันเพิ่มเติมนะครับก็สรุปเลยนะครับการใช้ SQLite ในการเก็บข้อมูลเนี่ยก็จริงๆสามารถเก็บข้อมูลได้เยอะมากนะก็คือเป็นพันล้านแถวได้เลยพันล้าน record ได้เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องออกแบบระบบให้ดีนะครับแล้วก็จะต้องดูงานที่เราใช้ด้วยนะว่ามันเหมาะกับงานที่เน้นการอ่านหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นงานที่เน้นการเขียนหรือว่า write มากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราต้องการการจัดการข้อมูลที่มันเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีการใช้งานที่หนักทั้งการอ่านแล้วก็การเขียนข้อมูลเนี่ยก็แนะนำว่าควรไปใช้ฐานข้อมูลแบบ Server อย่าง PostgreSQL MySQL หรือว่า MongoDB ก็อาจจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่าฐานข้อมูลพวกเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อรองรับ workload ขนาดใหญ่แล้วก็ concurrency ที่สูงนั่นเองนะครับซึ่ง SQLite เนี่ยก็จะไม่เหมาะกับการประมวลผลที่มันพร้อมกันสูงแล้วก็ข้อมูลที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเนี่ยก็จะไม่เหมาะนะครับผมโอเคนะก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับได้เห็นถึงประโยชน์ของการใช้งานฐานข้อมูล SQLite นะครับว่ามันง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับเอาไปใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ได้นะครับก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับเพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับแล้วก็ Custom Emoji นะครับเอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ